ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาร์ครอสนะครับ เมืองแบบโบราณมากเป็นเมืองเก่าของเขาแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เลย ก็คือบ้านอะไรนี่คือเป็นสมัยแบบน่าจะ ไม่รู้หลักร้อยปีเปล่า เราจะเดินดูนะครับเป็นเมืองเล็กๆอยู่แถวทางใต้ของยูคอนนะครับเกือบพ้นรัฐยูคอนไปละ จุดนี้เขาจะมาดูรถไฟโบราณกันนะครับเนี่ยรถไฟโบราณเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันทั้งหมดเลยอันนี้เป็นรางรถไฟที่โบราณมากที่ใช้มาหลายร้อยปีแล้วนะครับ เมืองโอ้โหไอ้ทำไมกินกัญชานี่หวะ กินกัญชา เนื่องจากว่าอยู่ที่ไทยรู้ว่ากัญชาเป็นยังไงก็เลยรู้ว่านี่แม่งกินกัญชาแน่
ปลาโต๊ะเด็ก
นี่โต๊ะเด็กเหรอเนี่ยบ้านเล็กมากเลยอ่ะ โอ้โหดูบ้านแบบว่าโบราณมาก คือเมืองมันเล็กมากเลยอ่ะ เนี่ย จะเป็นรถไฟโบราณนะอันนี้เป็น Visitor Center นะครับพอดีเรามาเช้ามันจะปิดอยู่ อ๋อแต่ว่ารถไฟมันมีคนเว้ยเขามันยังวิ่งได้เหรอ reserve เหรอ คือวิ่งได้เว้ย เนี่ย Yukon Route White Pass เนี่ยรถไฟ มันน่าจะปิด season มั้ง ก็เลยไปไม่ได้อะโน White Pass อะ น่าจะพาวิ่งรอบเมือง นู่นเนี่ย เขากำลังซ่อมอยู่เลย อันนี้เป็นโบสถ์นะ เธอต้องถามเพราะไม่มีร้านอาหารเปิดไม่เราทำอาหารกินเอง <laughs> ตอนนั้นมีเรือด้วยมีอะไรอะ
จะไปดูอะไร ฮะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนมันก็ปิดๆนะ ลองไปทางนี้สิ นี่สะพานรถไฟนี่เข้าไปตรงนี้นี่เห็นไหม เจอแล้ว
เจอสะพาน
ใช่สะพานรถไฟ รู้แล้วรู้แล้ว โหรถ เดี๋ยวเราข้ามถนนไป เมืองแบบว่า เล็กมาก Carcross นะครับชื่อเมืองคาร์ครอส เนี่ยรถไฟ เขากำลังซ่อมอยู่เลยอะ ตอนแรกนึกว่าเป็นรางโบราณยังวิ่งไม่ได้ยังวิ่งได้อยู่นะเนี่ย บ้า เหรอ เขาซ่อมอยู่เขาซ่อมอยู่ เนี่ยรถไฟเขาซ่อมอยู่ เราจะเดินข้ามสะพานกันชาแนล เป็นสะพานรถไฟ ดูก่อน เขาก็เขียนติดป้ายอยู่อะ
เราไม่ต้องข้ามก็ได้เราไปเดินดูแม่น้ำเฉยๆ
Do not enter walk away อันจนกระทั่ง loading อะไรสักอย่างหนึ่ง Keep out เราเหมือนมาอยู่เมืองแบบนั้นมากเลยนะ ดูรถดิ รถแบบว่า
เนี่ยโรงแรม
เหรอ โรงแรมยัง close เลยอะไอศครีมชาแนล ร้านไอศครีมปิดอะ อันนี้คืออะไรอะ Carcross นี่สะพานตรงนั้นข้ามได้เธอ โอ้ยดูแบบบ้านหมู่บ้านไหม นี่เหมือนย้อนยุคมากเลย แม่น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะครับโอ้มีละลายแล้วบ้าง นี่ละลายแล้ว สวยด้วย รู้แล้วมาแค่นี้แหละ มาถ่ายแม่น้ำเฉยๆเธอต้องข้ามสะพานอันนู้นน่ะเป็นสะพานคนเดินมีหมาด้วย สวยมาก เนี่ยไอตรงนี้คือคนเดินไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นซี่ๆเนาะ ต้องให้รถไฟผ่านเท่านั้น เห็นไหมหมาม้าอย่าไปเดินบนถนนอันตรายเข้าใจไหม ต้องให้ชาแนลดุ
โอ้ยหมา
หิมะ
ลาบราดอร์
ป้าระวังตกนะ
ใช่ไหมเห็นหมาดอกไหมดอก
โอ้โห นี่บ้านคน White Pass Yukon Route อ๋อนี่ไงเขาต้องมาที่สะพานนี้แหละ แต่ว่ามันตรงไหนอะสะพานอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ คนยุโรปคนแคนาดาอเมริกาเขาเที่ยว1 ปีทำงาน1 ปีหนุน
No parking anytime.
อย่าจอดตรงนี้ค่ะ no parking นึกว่าห้ามเข้า โอเคโอ้โห
ไปรษณีย์ไทยด้วย
ไหนไปรษณีย์ไทย ไหน
ไปรษณีย์แคนาดา
อ๋อ
เนี่ยเรารู้จักธงชาติประเทศแคนาดาไหมคะ
มาเราจะมาผ่านสะพานไม้กัน
ธงแคนาดามีเป็นรูปแบบนี้
โอ้โหสวยมากเลยมาเร็วๆมาดูแม่น้ำนี่สวยมาก
ย่างเหรอเดี๋ยวมาจะหาให้ดู
โอ้โหสวยกว่าที่คิด อุ้ยใหญ่มากเลยชาแนล โอ้โหสุดหูลูกหูลูกตาเลยอะเฮ้ยมีคนเขาเดินไปตรงกลางน้ำแข็งด้วยอะเดินได้อะ ฮะปิด อ๋อได้มันมีด้านข้างอยู่ ชาแนลเขาเดินบนน้ำแข็งได้นะไปไหม เนี่ยเขาจะยืนเข้าไปบนสะพานเนี่ยเราไปถ่ายรูปเห็นสะพานนี่เป็นสะพานโบราณ สะพานขนส่ง รถไฟโบราณ มาเร็ว จะไปเล่นน้ำแข็งเหรอ กล้าเดินไม่กลัวตกลงไปเหรอ ระวังหัวโขกหินนะ จะเดินบนหินไปทางไหนไปที่สะพานเหรอ อ๋อเธอตรงนี้เป็นน้ำตื้นไงมันก็เลยยังแข็งตอนเดินได้ไงตรงนี้น้ำลึก
มีบ่อปลาด้วย
แสดงว่าเขาไปถ่ายรูปในนั้นเพราะมันถ่ายรูปสวยต้องเดินเข้าไปถ่ายกับเขา เดี๋ยวพาชาแนลเดินลุยหินโดยน้ำแข็งเข้าไป ทำไมอะ ได้
ไม่เอา
กลัวอะไรเรา
เธอเราเป็นแม่เขา
<laughs> จ้าจ้า
ทำอะไรต้องมาผ่าแม่เขาด้วย
จ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปเอง โอ้โหสวยมาก โอ้โหสะพาน น้ำใสจริงๆเห็นข้างล่างเลยอะ เนี่ยเห็นพื้นเลยน้ำใสอะ นี่เขามีประวัติด้วยนะเนี่ย ปลาอะไร นี่ มาตกปลาตรงนี้ได้ โอ้โหน้ำใสมาก เห็นพื้นเลย วิวอย่างเทพมากเลยวิวเนี้ย วิวเทพมาก
โหน้ำใสมาก เห็นพื้นหมดเลย แต่ไม่มีปลาสักตัว
มีตกได้
ปลาอะไรมันอยู่ได้อะ
ใสจริงน้ำใสจริงเห็นพื้นเลย เราถ่ายรูปตรงนี้มาเธอถ่ายรูปตรงนี้เรา เธออุ้มชาแนลหน่อยจะถ่ายแล้ว
น้ำใสมากเลย
เธออุ้มชาแนลหน่อยแล้วชาแนลจะไปไหนคนเดียวอ่ะ
ชาแนล
ตอนนั้นเขาไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนลูกชาแนล
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่สนใจ เป็นอย่างเงี้ย
หนูจะรอคนอื่นบ้างไหมอ่ะหนูจะไปไหนตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่เขาจับไปอยู่ด้วยนะ โอ้โหหิมะเป็นก้อนเลย ก้อนใหญ่มาก เธอตรงนั้นมันเป็นดินมันเดินขึ้นไปได้ หนูไปเหยียบแตกหรือเปล่า
แผ่นใหญ่เลยแตกร้าวออกมาเลย อุ้มให้ดู ไม่นะเขาไม่ให้ไปลูกเป็นบ้านคนอื่นนะ
นี่สะพานนะครับสะพานรถไฟ สวยมาก มันบ้านคนอื่นค่ะตรงนั้นน่ะ
เป็นบ้านพี่เขารออากงด้วยนะอากงเพิ่งมาถึง
ไอ้ตรงนี้สวยนะตรงนี้สวยตรงนี้สวย ชาแนลยืนชาแนลไปอุ้มชาแนลมา
ไม่แล้วอุ้ยมันแล้วมันมีลิงตรงนี้ด้วย
ไหน
เราจะอุ้มดูสูงมา
ตรงนี้นะ
เห็นลิงไหม
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ทะเลสาบน้ำแข็งกันนะครับ โอเคดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โหเฮ้ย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 เราจะตกน้ำไหม นี่เป็นทะเลสาบน้ำแข็งนะครับ ต้องเดินระวังนิดนึงถ้าก้าวผิดกับกรอบกรอบเราต้องดูความกรอบของมัน ว่าเดินได้ไหม ตรงนี้เป็นทะเลสาบน้ำแข็งใหญ่ๆเลย โอ้นี่วิวภูเขาสวยมากอะ ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะได้ไหมได้อยู่โอเคแข็งอยู่ โอ้โหสวยมาก อะไร มีความเสียวว่ามันจะแตกโป๊ะลงไปหรือเปล่าตรงเนี้ย เราเดินเลียดไอ้ตรงนี้มันอาจจะมีความแบบแข็งกว่าเพราะยังมีความเป็น น้ำแข็งอยู่ เนี่ยอันนี้ชัดเลยว่าเป็น พื้นเนี่ยเป็นหิมะนะน้ำแข็งเนี่ยแตกลงไปนี่เป็นแม่น้ำนะ โอ้โห โหตรงนี้เป็นหิมะเป็นแข็งเลยเราค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป ยังไม่แตกยังไม่แตก ยังไม่ตายอ่ะยังไม่ตกยังไม่ตกอ่ะ โอ้โหเป็นก้อนๆเลย ข้างล่างนี่เป็นแม่น้ำเลยนะครับเป็นทะเลสาบ นี่ สวยมาก อะไรนะ ใครห้าม ถึงแล้ว ใครเรียก อยู่บนทะเลสาบน้ำแข็งเลย ไม่เชื่อหรอกใครมากเหมือนมีคนเลย นี่สวยมาก นี่ครับทะเลสาบน้ำแข็งนะครับ โอ้โห อลังการมาก สวยสุดหูลูกตาเลยอะ สวยงามมาก สวยสุดๆ กลับไปเดี๋ยว <laughs> กลับไปโดนด่าก่อน <laughs> เหนื่อยไหมคนสวย เอา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันแล้วนะครับ สวยมากเลยที่เนี่ยชอบมาก มันทุบปองอยู่เพราะเราไปเดินหิมะ ที่เมืองคาคอสครับเดี๋ยวเรามาแวะเติมน้ำมันแล้วก็หาอะไรกินเนาะนี่คือวิวทะเลสาบน้ำแข็งสวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปมันมีรีสอร์ทอยู่ในนี้ไม่รู้ขายอะไรนะ โอเคนี่คือปั๊มน้ำมัน ที่เมืองคาครอส มอนทานาเซอร์วิส ก็เหมือนเดิมนะครับเราแค่เอาอันนี้เสียบเข้าไป แล้วก็กดเองเลยแล้วก็ไปบอกเขาว่าเติมไปกี่ลิตร เขามั่นใจเขาเชื่อใจเรา แล้วก็เราก็จ่ายตังค์เขาแค่นั้นเอง ชันนี่เมื่อ อินเดียมาก คนอินเดียเยอะมากเลยนะที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย อันนี้คืองูมี telephone หยอดเหรียญด้วย ยังมีอยู่ มีซูเปอร์เฮ้ยโอเค food snack แต่ขอเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่มากเลย เหมือนเดิมเลย <laughs> ร้านเหมือนเดิมเลยอ่ะ มีคนทำไหม ไม่มีอ่ะ โอ้อ๋อก็ซื้อขนม ก็ซูเปอร์ปกติในปั๊มนะครับไม่น่าจะมีอะไรกิน โอเคเดี๋ยวเราหานมให้กินแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเราจะกลับกันแล้วนะครับ อันนี้คือเมือง ชื่อว่าเมืองคาครอสนะครับเป็นเมืองที่น่ารักมากแล้วก็วิวสวยมากเลย